อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราขอสวัสดี
ในการทดลองของเราเราใช้เครื่องปรับอากาศขนาด 12,000 BTU
ทั้งยังบอกตำแหน่งของ PIR sensor และอุณหภูมิในรถณขณะนั้นค่ะ
เราตั้งงบนะครับตั้งงบแล้วก็ซื้อตรงเลยนะครับก็จะมี
โอ้ยอยากจะให้มาเรียนแล้วก็ เพิ่มทักษะความรู้ที่นี่เลยครับ
1. ปัญหาแผลในช่องปาก อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ แผลในช่องปากคือทั้งสร้างความรำคาญและสร้างความเจ็บปวด
ที่นอนในชั้นแรกทำจากวัสดุโพลียูรีเทนโฟม เราแบ่งโฟมออกเป็นทั้งร่องเล็กและร่องใหญ่
ปัญหาของการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือการที่ใช้เวลาเยอะแล้วคาบในห้องเรียน หรือเวลาเรียนนะครับไม่พอครับ
จะมองไม่เห็นหน้าน้องๆเลยนะคะ เรามีวิธีส่งกำลังใจ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ตัดสินที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มาแข่งงานนี้ แล้วก็รู้สึกผมว่าสนุกมากเลยครับที่งานนี้จัดขึ้นและอยากให้มีจัดขึ้นอีกในอีกหลาย ๆ ปีเลยครับผม
ค่ะพวกเราก็อยากจะขอขอบคุณงานรังสิตวิชาการมากๆเลยค่ะ ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาแสดงความสามารถในการนำเสนอแล้วก็แนวคิดของพวกเราให้กับท่านคณะกรรมการได้รับชมค่ะ แล้วก็พวกเราก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รางวัลกลับมาในครั้งนี้ค่ะ พวกเราจะนำ งานของพวกเราไปพัฒนาต่อค่ะ
พวกเรากันนะคะก็ ตั้งใจทำงานกันมาอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ คือตอนแรกแบบพวกเราก็รวมกลุ่มกันเองค่ะ ช่วยกันทำด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือน พวกหนูก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลมากมายขนาดนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการค่ะที่เอ็นดู แล้วก็ใส่ใจในโครงงานของพวกหนูค่ะ คือพวกหนูก็ ยังมั่นใจค่ะว่าพวกหนูจะต่อยอดนวัตกรรมนี้ต่อไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทางม.รังสิตค่ะที่ให้โอกาสพวกหนูได้มีการแข่งขันแบบนี้ แล้วก็อยากให้ทางม.รังสิตจัดการแข่งขันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เหมือนภูมิใจในตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆในทีมมาก เพราะว่าทุกคนก็คือช่วยกันทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดตามแนวที่ตัวเองถนัดอะค่ะ ช่วยกันรวบรวมความคิดจนมันได้ออกมาเป็นผลงานอย่างนี้ แล้วก็ได้รางวัลนี้มาค่ะ ก็ขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทุ่มเทขนาดนี้ แล้วก็กล้าก้าวออกมาจาก comfort zone ตัวเอง กล้ามายืนบนเวทีที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ก็หวังว่าในอนาคตพวกเราก็จะได้รางวัลที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าจะได้ไปลองเวทีอื่น ๆ เพิ่มขึ้นค่ะ
ครับพวกผมทีมจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะครับผมพวกเราได้รางวัล ชนะเลิศนะครับในสายเทคโนโลยีพวกผมรู้สึกสนุกมากครับที่ได้มาทำกิจกรรมนี้ แล้วก็ มีความสุขครับที่ได้รางวัลนี้มา
ดีใจมากใช่ไหมพวกเรารู้สึกดีใจมากก็คือเราพัฒนาศักยภาพตัวเองเยอะมากเลยครับแต่สิ่งอื่นที่เราได้นอกจากรางวัลเนี้ยครับก็คือมิตรภาพกับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่นี่แบบน่ารักนิสัยดีมาก
หลากหลายโรงเรียนหลากหลายที่จากประเทศ
คือเราได้เพื่อนเยอะมากเลยอะ
ค่ะเพื่อนๆมาจากหลากหลายโรงเรียนแล้วก็หลากหลายที่ในประเทศไทยอะค่ะ
ขอบคุณโรงเรียน Newton Sixth Form School ที่ช่วยแบบ ช่วยในเรื่องโครงการเรา แล้วก็ขอบคุณม.รังสิตที่ให้โอกาสเราได้มาแบบโชว์ความครีเอทีฟของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย